หนึ่งสิ่งเลยที่ได้จาก Unicity แล้วก็มันตอบโจทย์ตัวเองเลยก็คือเรื่องของรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น มีเวลาได้อยู่กับคนที่เรารัก ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เพื่อน เพราะว่าวันนี้ในเรื่องของรายได้เนี่ยมันทำให้เราสามารถซื้อรถซุปเปอร์คาร์ได้ ซื้อเพนท์เฮาส์หลักสิบกว่าล้านได้ ได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศ ได้ไปเห็นวัฒนธรรมของ สิ่งต่างๆที่เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะเดินทางไปสัมผัสมันได้ หลังจากที่ตัวเองประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งมาแล้วเนี่ยเป้าหมายในใจของคุณย่าเองเลยก็คืออยากจะส่งต่อความสำเร็จเหล่านี้ให้กับผู้คนอีกหลากหลายล้านคนบนโลกใบนี้ เพราะว่าวันนี้ตัวคุณย่าเองมาในโหมดที่ไม่ได้มีอะไรมาก่อนเลย เริ่มต้นด้วยเงินแค่ สี่พันห้าร้อย บาท แต่ปัจจุบัน สามารถซื้อหลุยไปแล้วเป็นแสนได้ อะไรที่เป็นไปไม่ได้ก็เป็นไปได้จากถุงปุ๋ยสู่หลุยส์วิกตอง